สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ jk ด้วยนะคะ เรามาแนะนำรถยนต์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นตัวเลือกและไว้เป็นความรู้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios ค่ะ รถบ้านแท้นะคะ 79,000 บาทจัดได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนได้หรือจะซื้อสดก็ได้นะคะ ในราคา 79,000 บาท Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี ปี 03 เกียร์ธรรมดาค่ะ วิ่งดีใช้งานดีนะคะ ประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายๆนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยเบาะไม่ขาด กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แม็กหล่อๆค่ะ ดอกยางยังใช้งานกันได้อยู่นะคะ ซื้อไปก็ใช้กันได้เลยนะคะคันนี้ ไม่ต้องไปเก็บงานไม่ต้องไปซ่อมอะไรกันแล้วนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นนะคะ ช่วงล่างดีและไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ น้ำมันเบนซินล้วนเลยค่ะ เล่มเอกสารมีให้ครบ 79,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ หรือท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์ค่ะ ท่านสามารถวางเงินดาวน์ 5,000 บาทออกรถได้เลยนะคะ หรือติดเครดิตถามว่าออกรถได้ไหม ออกได้นะคะ แต่ว่าต้องวางเงินดาวน์ 20,000 บาทค่ะ ค่างวดผ่อนชำระเดือนละ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆราคามอไซค์กันเลยทีเดียว สนใจติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับด้านเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ท่านสามารถคุยกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินให้ไว้หลายช่องทางสำหรับการติดต่อเลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ